สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี ครั้งนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าและอาทิตย์ที่สามสิบเมษายนนะคะก่อนจะเข้ารายการค่ะวันนี้อาจารย์รักษ์มีข่าวดีมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะใครก็แล้วแต่ที่ชอบในเรื่องของการดูดวงการเสี่ยงโชคนะคะตอนนี้ค่ะ Mthai ได้เปิดแอปพลิเคชัน Mthai นะคะให้กับทุกๆคนเลยโหลดกันได้ฟรีๆเลยค่ะในแอปเนี้ยจะมีการทำนายทายทักดวงชะตานะของคนในแต่ละวันเลยค่ะว่าตอนนี้ดวงของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเรียกว่าพยากรณ์กันอย่างละเอียดยิบเลยทีเดียวนะคะแล้วยังมีการใช้สีมงคลการทำนายความฝันการตรวจผลรางวัลต่างๆนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายนะคะอย่าลืมนะคะไปโหลดแอปพลิเคชัน Mthai กันมาถึงการดูดวงค่ะว่าในช่วงวันหยุดเนี่ยนะคะดวงชะตาของคุณแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างคนที่เกิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยสีมงคลนะคะจะเป็นสีม่วงสีดำสีเหลืองอ่อนแล้วก็เรื่องเด่นๆจะเป็นเรื่องของโชคลาภค่ะกับการเงินที่สะพัดคล่องมือในเรื่องของงานเนี่ยนะคะใครที่ทำกิจการอยู่เนี่ยต้องใจเย็นๆกับบริวารสักนิดหนึ่งนะคะเหมาะกับการลงทุนในโลกออนไลน์สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะสุดสัปดาห์นี้นะคะสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีดำจะเป็นสีมงคลของคุณค่ะแล้วดวงคุณเนี่ยเด่นเรื่องงานกับเรื่องของความรักนะการงานเนี่ยเหมาะที่จะขยับขยายนะคะหรืออาจจะมีการต่อยอดในธุรกิจที่ทำอยู่ก็ได้ส่วนคนโสดช่วงนี้นะรู้สึกว่าเพื่อนฝูงนะจะคอยจับคู่จิ้นคอยเชียร์นะคะให้คุณเนี่ยมีความรักให้คุณมีคู่ครองกับเขาบ้างสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของการใช้จ่ายค่ะที่ว่ามันมีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องดึงเงินเก็บเอามาใช้ด้วยเช่นกันสำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะสีมงคลในรอบวันหยุดนี้นะคะจะเป็นสีครีมน้ำเงินสีชมพูแล้วก็สีแดงเรื่องเด่นๆเป็นเรื่องของโชคลาภนะที่พร้อมใจวิ่งเข้ามาหาคุณเรื่องของการติดต่อประสานงานถือว่าได้ผลดีค่ะแล้วก็ในวันหยุดนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะนะคะอันนี้มีเกณฑ์การเจ็บป่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีพระราหูกับพระพิฆเนศค่ะสองพระองค์เนี่ยเสริมดวงเรื่องของโชคลาภกับการเงินส่วนหลวงพ่อบ้านแหลมกับหลวงพ่อเปิ่นค่ะจะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆให้หมดไปเครื่องประดับเสริมดวงในรอบนี้นะคะจะเป็นเครื่องเงินไข่มุกนะคะแล้วก็พลอยสีแดงอาจจะเป็นทับทิมโกเมนก็ได้นะนะคะอันนี้ก็สวมใส่ติดตัวไว้ค่ะจะได้ดึงโชคลาภนะคะเข้ามาหาให้กับเรา คนที่เกิดในวันหยุดนี้นะคะ เออถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยนะคะอันนี้จะเน้นเรื่องของยารักษาโรคค่ะหรืออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ก็ได้อานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูส่วนอาหารค่ะจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็แล้วแต่ต้องมีเนื้อหมูนะอยู่ในอาหารค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นเคล็ดจะหยิบจับอะไรนะคะก็จะสำเร็จนะคะจะทำอะไรก็ได้อย่างหมูหมูนะคะอุปสรรคต่างๆก็หมดไป มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กันค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขหกเลขแปดเลขหนึ่งเลขสาม เน้นไปที่เลขสองกับเลขหกชุดจับคู่สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ศูนย์หก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก เก้าหก แล้วเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหก เน้นไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดชุดจับคู่สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า สองเจ็ด ห้าเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดก็เป็นการวางตัวเลขไว้นะคะทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยค่ะ วันนี้นะคะทุกท่านเมื่อรับฟังรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะอย่าลืมค่ะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน Mthai กันนะคะทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูดวงการทำนายความฝันนะคะการใช้สีมงคลนะคะการตรวจผลรางวัลนะคะเรียกว่าใครที่เป็นสายหมู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเน้นค่ะโหลดฟรีค่ะแล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ